สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ที่ บริเวณแปลงผักหวานบ้านนะฮะอยู่กับพี่พลอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับสวัสดีครับ
โอเค แล้วไปดูพี่พลทำอะไรอยู่นะฮะพี่พลทำอะไรตอนนี้
อ๋อตอนนี้กำลังจะให้น้ำ
อืม
ผักหวานนะครับ
ครับแล้ว
ยามว่างก็ถอนหญ้า
ที่ปลูกนี้ปลูกมานานยังครับ
อันนี้ตกประมาณ2 เดือนได้ครับ
อือเหรอ
เกือบๆฮะ
อันนี้คือปลูกเริ่มต้นยังไงฮะ
เริ่มต้นก็คือตัดหญ้า เมื่อก่อนหญ้าตรงนี้รกมากครับผม
ครับแต่ว่าคือหลังจากที่ตัดหญ้าแล้วที่ขนาดนี้
ฮะตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ถากหญ้า ให้มันโล่งฮะให้เหลือแต่ดิน
อืม
แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ผักหวานเนี่ยมาปักลงดิน
อ๋ออันนี้คือมีกิ่งก็ปักเลยนะครับ
ครับ ปักเลยกิ่งนี่ก็ไปหาซื้อก็มากินนะ
โอ้ครับ
หามากิน
อันนี้คือ
แต่ก่อนเล็กมากตอนนี้เริ่มโตละ
จากการปั กกิ่งสดเลยนะกิ่งสดๆเลย
ครับ กิ่ง ไม่มีใบเลยสักใบเดียว
ไม่มีใบเลย
ครับตอนนี้ใบขึ้นเยอะแล้ว
อ๋อ
มีรากมีอะไรออกมาครับ
อืม ครับโอ้เนี่ยผู้ชมครับอ่ะมาดูใกล้ๆนิดหนึ่ง
ตอนนั้นไม่มีรากไม่มีมีแต่กิ่งเฉยๆ
อ๋อ <coughs> แต่ตอนนี้ก็ใบแตกออก
กิ่งที่เขาตัดมาให้ครับ ครับ
เยอะเลยนะตอนนี้นะครับ
ครับตอนนี้จะมีรากแล้วก็ แรกๆมันจะมาประมาณคืบนะ
อืม
ความยาว
มีตัวอย่างกิ่งใหม่ๆไหมฮะเป็นยังไงอ๋อนี่ทางนี้
ผมเสริมไว้
นี่
เนี่ยครับ
อันนี้ก็คืออันนี้
อันนี้ด้านนี้คืออะไร
ปักที่หลังไหม
อันนี้คือผมมาซ่อมต้นที่มันเหี่ยวเฉา
มาซ่อม อืม
อะไรพวกนี้ อันนี้ครับ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นหญ้า
อืม เออ อืม ตรงนี้อันนี้คือที่
ครับนะครับ
ครับ ประมาณ2 เดือนแล้วเหรอ
ครับเกือบเกือบฮะเกือบครับ
เกือบเกือบ อ๋อจากกิ่งเปล่าเนี่ยประมาณ
ก็จริงๆแล้ววันนี้วันที่30ใช่ไหมครับ
ครับ
30ปลูก30เดือนหนึ่งนะน่าอยู่ประมาณเดือนเศษๆ
อ๋อ ประมาณเดือนเศษๆอ๋อไม่ถึง2
ครับไม่ถึง2 เดือนดีกว่า
เดือนอ่ะโอเคแล้วไปดู
ครับ ก็โตเยอะ
ทั้งหมดในปลูกทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
เนื้อที่ได้ไงฮะ
ไม่คือต้นกี่ต้นตอนนี้
อ๋อถ้าเฉพาะร่องนี้ผมยกร่องไว้ครับ
ครับ
ตรงนี้ประมาณ1,200นะ 1,200 ต้น
อ๋อ 1,200 ต้นเนื้อที่ประมาณกี่ถึงงานไหมเนี่ย
ครับ ถึงครับถึง
อ๋อประมาณงานหนึ่ง
ถ้าเป็นความยาวประมาณงานครับ
อ๋อก็มีการเขาเรียกว่า
ผมจะเว้นทางเดินไปด้วย
เป็นทางเดิน
ครับ เว้นเนื้อที่ไว้
ครับ ความห่างที่ปลูกนี่ห่างเท่าไหร่
อันนี้
ครับสี่ต้นเนี้ย
65เอาเป็น60แล้วกัน
60 60เซน
60 60คูณ60
อ๋อ
คือไม่อยากให้มันชิดกันมาก
เออแล้วทางเดินก็เว้นไว้เท่าไหร่
ครับผม ทางเดินมาสักเมตรหนึ่งครับ
ประมาณเมตรหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
เนี่ยเวลาเรา
ทำไมถึงปลูกผักหวานบ้าน ดูแล้ว
ผักหวานบ้านมันดีนะครับ
อืม
มันปรุงอาหารได้หลายอย่างนะ
อ๋อทำกับข้าวได้หลายอย่าง
ครับทำกับข้าวได้หลายอย่าง
ครับ
ครับ
อายุมันได้ผลผลิตเร็วไหม
ก็คือเราปลูกทีเดียว
ปลูกที่เดียว
ครับประมาณสัก
อืม
ประมาณสัก3-4 เดือนก็
เก็บยอดละ
เก็บ ยอดอ่อน
อื
ขายได้กิ่ง
ม
พันธุ์ก็ขายพันธุ์ได้
อ่ะเดี๋ยวขอลงรายละเอียดตรงนี้นิดนึงดูใกล้ๆนะผู้ชมครับ
ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็วางสปริงเกอร์แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม โอเค
อันนี้ก็ ประมาณ4 เมตรผมวางไว้ต้นหนึ่ง4 เมตร
อืม
คือน้ำเหวี่ยงถึงกันนะครับ
ครับ รดน้ำให้น้ำยังไงพี่
ก็ช่วงนี้ช่วงเขายังเหมือนเด็กอ่ะ ก็เช้าเย็นนะครับ
อ๋อเช้าเย็นเลย
ครับเช้าเย็น ถ้าวันไหนฝนตกก็เราก็ทิ้งเลยไม่ต้องให้
ครับ
ครับผม
อ๋อ <coughs>
เนี่ยเราต้องคอยถอนหญ้าช่วยครับ
ครับ อืม
หญ้าชอบมาแย่งอาหาร
ครับ เดี๋ยวดูนะผู้ชมครับดูนะต้นนี้ นี่ก็ ที่ปัก อัตราการงอกดีไหมฮะ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เกือบ100%เลยนะ
เกือบเกือบ100% เลย
ครับ 100%ตีให้สัก 85%ดีกว่า
อ๋อ85%
อย่างเงี้ยครับผมแก้ปัญหาง่ายๆ
ครับ อ๋ออันนี้คือ
ทำสมมติว่าคนเดินเหยียบหรือว่าสุนัขเดิน ทำให้ต้นหักใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็จะมาปักไว้ข้างๆนะ
อ๋อเอาต้นมาแซมไว้
หามาปัก มาแซมไว้เดี๋ยวมันก็ คนไม่รู้หักแล้วทิ้งเลยไม่ใช่
อืม อ๋อเอาต้นที่หักแล้ว
หักแล้วมาปักใหม่ มาปักใหม่ครับ
จิ้มเหมือนเดิม อันนี้คือ
อันนี้ก็เลยจะเตี้ยกว่าอันนี้หน่อยฮะ
ครับ ก็
อันนี้เดี๋ยวให้น้ำมันงามนะครับ
อืม ดูแลยากไหมพี่เรื่องอะไรที่สาระสำคัญที่เราต้องดูเป็นเน้นเน้นเน้นเรื่อง
ผักหวานไม่ยากเลยนะครับผักหวาน
อืม
เพียงแต่ว่าให้น้ำเล็กๆก็ให้น้ำสม่ำเสมอเช้าเย็นเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ
คือเราไม่พึ่งน้ำฝนนะ
ครับแล้วปุ๋ยอ่ะ
แล้วก็ปุ๋ย
ต้องใช้ให้ปุ๋ยยังไง
ยังให้เขาตอนโต ครับได้เดือนหนึ่งหรือ2
อืม
เดือนเนี่ยก็ ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอะไร ปุ๋ยหมักปุ๋ยเคไม่ปุ๋ยเคมีปุ๋ย ขี้ไก่อะไรอย่างนี้ดีกว่าปุ๋ยขี้ไก่
อืมเอาขี้ไก่ช่วยด้วย
ครับช่วยโรยๆนิดก็ช่วยได้
แล้วเคมีใช้บ้างไหมช่วงไหนเคมี
เคมีผมใช้อยู่ครั้งเดียวฮะช่วงเล็กครั้งเดียว
อืมประมาณสักกี่วัน
ประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆครับ
หลังจาก อ๋อประมาณสักเดือนหนึ่ง
เพื่อให้มันมี
นี่ปลูกมาก็เป็นเดือนแล้วแล้วจะให้ไปเมื่อไหร่
น้ำขึ้น อันนี้ผมให้ไปเมื่อประมาณ 4-5 วันครับ
อ๋อครับ
ให้ไม่เยอะแล้วครับ เนี่ยทำเป็น
อืม
ดินขึ้นมาเขาเรียกพรวนดินใช่ไหมครับพรวนดินขึ้นมาเป็นหลุม
อืม
แล้วก็หยอดข้าง
อืม
ไม่กี่เม็ดเองครับ
อ๋อ ครับ
ไม่กี่เม็ดเอง
ดินสภาพดินที่นี่เป็นยังไงอะพี่พล
ก็จะงาม อันนี้เป็นดินที่ว่าขุดขึ้นจาก
อืม
ทำท้องร่องนะฮะแล้วก็มาถม
ครับ อืม
ก็มันจะเป็นก็เรียกดินถมใช่ไหมครับ
ครับ
มันได้เกิดการร่วน
อืม
ซุย
อ๋อ
ไม่เป็นดินเหนียว
คือเราแบบ ก็คือถากหญ้าออก
ครับ
อืมเรื่องการปลูกถ้าเกิดว่าหญ้าเราไม่ถากออกให้ดีอะ
ไม่ดีฮะผมเคยครับผมเคยเห็น
ไม่ดีใช่ไหม มันต้องเอาให้เตียนเลยใช่ไหม
ครับครับก็คือไม่ต้องถึงกับเตียนมากเคยเห็นสวนข้างๆกันนะครับ
อืม ครับ
คือปลูกแต่ครั้นี้มันสู้ยายไหวหญ้าสูงกว่า
อ๋อคือหญ้ามาเร็วว่างั้นเถอะ
ครับมันก็เลยเหมือนแกนทำให้แกนแบบ
ครับ
เหมือนเราเป็นเด็กแล้วเขาโตคือเขาโตไปเรื่อยๆเราก็เป็นเด็ก
อืม อืม คือมันโตไม่ทันหญ้าว่างั้นเถอะ
โตตาม ใช่ใช่
อ๋อทางนั้นก็ต้องทำ
ถ้าเราไม่ถอนซะบ้าง
ให้เตียน
เนี่ยครับผมก็มาทำอย่างเงี้ย
เออก็จะต้องมาเนี่ยหญ้าไวมากเลยนะผู้ชมครับ
พยายามเก็บ ทำเป็นหลุม เนี่ยขนาดเพิ่งถาก
อืม อันนี้ก็คือต้นผักหวานบ้านที่ ก็
แต่เดี๋ยว
น่าจะ
พอต้นมันโตแล้วมันก็แพ้แล้วครับ
ครับ
แพ้แล้วมันยอมแพ้ผักยอมแพ้แล้วไม่ใช่
เออ
อะไรอ่ะหญ้ายอมแพ้แล้ว
อืม
เหมือนสวนยางก็เห็นนะสวนยางสูงๆ
ครับ
พอสวนยางพอยางมันขึ้นเป็นต้นใหญ่แล้วสูงๆแล้วหญ้า
มันคลุม
ไม่มีแล้ว
มันคลุมดินคลุมหญ้า
ครับ หญ้าตายหมด
เออ
ครับผม
ครับนี่ฮะคือผักหวานบ้านที่
ผักหวานบ้านนะ
อายุประมาณเดือนกว่าๆนิดนิดนึง
ครับประมาณนะครับ
นะครับ อืม ครับ ก็เพิ่งปลูกนะฮะเพิ่งปลูก ที่ตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็มีแต่หญ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหญ้ารกมากสูงหัว
เออ อ๋อนี่มีการวางน้ำดันนะครับ ต้องน้ำจำเป็นไหมฮะพี่เรื่องน้ำ
จำเป็นครับจำเป็นช่วงเล็กๆนะ
จำเป็น อืม
คือเรา
หน้านี้หน้าฝนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มีฝนบ้างอะไรด้วย
ใช่มีผลช่วย
แต่ถ้าหน้าแล้งก็ต้อง
บางร่องนี่ผมยัง เริ่มปลูกก็มี
อืม
เริ่มปลูกแล้วผมเพิ่งเริ่มปักไว้ก็มีอาศัยว่าหิ้วครับ
อืม อ๋อ
มันมีน้ำข้างๆร่อง
อ๋อไอ้ที่เพิ่งเริ่มปลูก
น้ำฝน
เป็นแบบไหนไปดูกันหน่อยไหม
ได้ครับได้
ครับครับเดี๋ยวผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไป
นี่ฮะ เดี๋ยวข้ามร่องนะครับ
ครับ
เรามันต้องข้ามสะพานตรงนี้
เนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นแนวนะฮะผู้ชมครับผมให้ดูนะฮะนี่เป็นแนวของผักหวานบ้าน
เนี่ยแนวนี้ผมมาเสริมที่หลังนะครับ
อ๋อไหน
เนี่ย
ที่ว่าเพิ่งเสริม
ครับอันเนี้ย
นี่เหรอ
ครับคือพื้นที่เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันจะมีหญ้าขึ้น
อืม
สมมติเอาหญ้าเข้าข้าง
อ๋อก็คือ
เราก็ขยายได้อีก
เอาหญ้านี่ไม่เผาไม่อะไรเลย
ไม่เผาครับเอาเก็บ
มันก็เป็นปุ๋ยหมัก
ให้มันละลายไปเป็นปุ๋ยเลย
แต่ว่าตรงนี้ก็คือเพิ่งมาปักทีหลัง
ใช่ครับเนี่ย เริ่มขึ้นละ ขยายมาออกมาอีกแถวหนึ่ง
อืม อ๋อนี่นะครับผู้ชมครับ
เพื่อใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ
อ๋อก็คือใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ครับ
นี่ครับ แต่ว่าเราต้องระวังเรื่องหญ้าเนาะระวังเรื่องหญ้า
ครับผม
แล้วจุดอื่นๆนะครับเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวเชิญข้ามสะพานนะระวังนะครับ สะพานข้ามร่อง
โอ้นี่ตรงนี้ก็มีการขุดนะฮะเป็นร่องนะครับ ตรงนี้ที่ต่ำ
อันนี้คือสถานที่ใหม่อันนี้คือเตรียมไว้
อ๋ออันนี้คือเตรียมที่โอ้โห
ครับ คือว่าง
ต้องเตรียมแบบนี้เลย
ช่วงไหนก็เราก็จะถากหญ้า
อืม
ไว้ให้มันโล่งเลย
ครับ
หญ้าอยู่ริมๆเต็มเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเนื้องานขยันมากเลยนะเนี่ย
ครับอันนี้ยามว่างครับ
ครับยามว่าง
ยามว่างเราก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วก็สั่งกิ่งมาปักเหมือนเดิม
ครับ อ๋อนี่ก็คือโซนนี้ก็
ครับ ครับ
มีการลงไปแล้วนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะผู้ชม
ข้างหน้านี้ยังถอดหญ้าไม่เสร็จ
อ๋อยังหญ้าต้องทำหญ้าตาม
ครับ
นี่นะครับ
ถ้าตรงนี้ครับผมตรงนี้ถากถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วจะดูโล่งสวยงามมาก
เดี๋ยวทางนี้ ถอนหญ้าแล้ว อ๋อนี่คือที่ถอนหญ้าแล้วนะครับ
เนี่ย ถอนหญ้าในวันสองวัน มันจะเห็นโล่งเลย
อืม
ครับ
นี่ครับ ก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เนาะ
ใช่ครับผม
ดีกว่าเราปลูกไม้อื่นนะฮะเป็นการที่ว่าผักหวานบ้านมันได้ผลเร็วใช่ไหม2-3 เดือน
ใช่ครับ
เออแล้วก็
ก็ สามารถเก็บผลผลิตได้
ทำตลาดได้
แต่กระโดดข้ามมันก็ลำบากนะตรงนี้ฮะ
ครับ
ตรงนี้ครับ
ไปชมต่อ
ตรง ไม่ต้องข้ามมันแล้วเนาะ
อ๋อมองเห็นอยู่นะ
ครับอันเนี้ยผมยังไม่ต่อสปริงเกอร์ไม่ต่อสายอะไรช่วย
ครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ
ครับอันนี้ก็ปลูกได้ไม่กี่วันก็เริ่มออกใบ
อืม
อาศัยมีน้ำที่ท้องร่อง
อืม
ช่วงนี้ฝนตกมาเก็บไว้
ก็สาดน้ำไป
ใช่ครับเราก็ใช้ถังหิ้วขึ้นมาแล้วก็ เอาน้ำสาดไปทีละชั้นแล้วล็อกแล้วล็อกก็ล็อกนะครับ
ก็จะเห็นต้น
ใช้เวลาไม่นานนะรดน้ำแป๊บเดียว
อ๋อมีหญ้ากับต้นผักหวานบ้านมองไม่ออกเลยนะฮะแต่ก็ต้องแต่
หญ้าขึ้นนิดเดียวฮะตอนนี้
เออ
ครับผม
ก็คือการดูแลหญ้าเป็นเรื่องสำคัญเนาะพี่เป็นหลัก
เป็นหลักนะเป็นหลัก
โอเค
มันเหมือนตัวแย่งอาหารของพืชนะครับของผักหวานเลย
อืม อืม
แต่พวกนี้ก็จะเป็นตอนเล็กๆเองพอโตขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะแพ้ละ
ครับ
แพ้ผักหวานแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวขอชม เปิดน้ำรถ
อ๋อได้ครับ
เป็นยังไงบ้างอยากจะดูนะครับว่าการให้น้ำนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา
ครับเดี๋ยวให้น้ำตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ชมกันต่อไปนะครับ
ต้องอยู่ความห่างประมาณ4 เมตรฮะถึงกันหมด
ตรงนี้นะครับก็กำลังอยู่ในช่วงการให้น้ำนะครับผักหวานบ้าน อันนี้ใช้สปริงเกอร์นะครับ อืม
อันนี้ผมทำไว้เผื่อโตเลยครับโตก็ไม่ต้องเปลี่ยนท่อไม่ต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อ
เอาสูงให้เลย
นี่ครับ
เห็นไหมครับเอาสปริงเกอร์
ก็เปิด แบบนี้ใช้เวลาประมาณสักกี่นาทีครับในการที่ให้น้ำครับ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงฮะสัก15-20 นาทีก็ได้แล้วน้ำก็จะฉ่ำหมดแล้ว
อ๋อประมาณ15 นาที
ประมาณนั้นแหละครับ
อืม
คือผักพวกนี้ไม่ต้องการน้ำถึงกับต้องฉ่ำมาก
ครับ
ฮะแต่เขาก็ไม่ต้องการแห้งมากนะ
อืม
คือพื้นที่ก็ต้องชุ่มอยู่ตลอด
ครับ
ครับ
ก็ช่วงท้ายนี้นะครับผักหวานบ้านที่ทำอยู่ตรงนี้ก็ ในส่วนของพี่พลสัมผัสตรงนี้นอกจากปลูกผักหวานบ้านแล้วเตรียมปลูกอะไรอีกครับ
ครับ มันมีผักสวนครัวแต่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง
อืม ครับ
ของบ้านนะครับ
อ๋อ
ครับแต่อันนี้อยู่หน้าบ้านอันนี้
แต่ว่าวันนี้เรามาเริ่มยังเห็นพวกข่าพวกตะไคร้พวกอะไรด้วยใช่ไหม
อ๋อครับอันนั้นปลูกเอาไว้ใช้ภายในครัวเรือนนะครับ
ครับโอ้สุดยอดเลย
แล้วยังมีมะเขือพวงก็ปลูกรอบๆที่
ครับ
ฮะปลูกรอบ
เริ่มมาทำเกษตรได้นานหรือยังครับเนี่ย
ๆประมาณสักเกือบ2 เดือนแล้วครับผมเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มเกษตร
อืม เพิ่งเริ่ม
ครับ ความรู้ด้านเกษตรจะน้อยมากก็ต้องพยายามศึกษาดูครับ
อ๋อ ครับ ครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำจริงจัง
ครับ
จะเกิด
แล้วก็มุ่งเอาผักหวานเป็นหลักก่อน
อ๋อเอาผักหวานเป็นหลักก่อน
ครับ อย่างอื่นค่อยศึกษาแล้วค่อยเอามาลงเรื่อยๆ
อืม
ครับผม
ครับนี่ฮะผู้ชมครับต้องขอบคุณ พี่พลมากๆเลยที่มาให้ความรู้ให้แนวทางการปลูกผักหวานบ้านแบบมือสมัครเล่นเออไม่ใช่มือใหม่มือใหม่จะใช้คำว่ามือสมัครเล่นไม่ได้เป็นมือใหม่นะครับ
ครับ มือใหม่เลยครับครับ
ก็ทำจริงจังเนาะพี่เนาะ
ครับผมเนี่ยฮะมันมีที่ว่างๆอยู่ว่าตัดหญ้าเนี่ยว่างๆผมก็จะถากหญ้าเตรียมไว้ครับเตรียมไว้ปลูกผักหวาน
อืม ครับ
อาจจะยกร่องด้านนู้นจะไกลไหมฮะไกลมองเห็นไหมตรงร่มครับ
อืมครับเห็น ครับ
ตรงนั้นก็ปลูกผักเรียบร้อยแล้วอย่างเช่น
อ๋อ
มะเขือถั่ว
อืม
บวบ
ครับโอเคเลย
เอาไว้กินไม่ใช้ได้เลยครับ
ครับขอบคุณมากนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณพี่พลมากๆที่มาให้ความรู้ให้ข้อมูลนะเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากพี่พลครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ